สวัสดีค่ะ พบกับ Delta Force โอ้ย โซโล่ อีกแล้ว มา เราอ่ะ เอาจริงๆนะ
Back on your feet, mate.
เอาจริงๆนะ พอเรามาเล่นเดี่ยวๆโซโล่เนี่ย คือในที่เราอ่ะเขาจะเป็นยศที่สูงกว่ามันอาจจะดูด เขาเรียกว่าอะไรดูดคนที่ยศ อะไรวะ อันนี้ kill enemy bro within 10 one time เอ้ย ลองอันนี้ไหม คือรู้สึกว่าเขาจะ พอยศเขาสูงกว่าเขาจะดึงคนที่แรงสูงๆมา เราก็จะเป็นคนที่กากๆแล้วก็เล่นไม่ค่อยได้ มา
You broke, mate.
เอ๊ะ อันนี้ แปลก
I can fix you.
อันนี้ เขาเริ่มไปแล้วป่ะเนี่ย อ๋อ โอเค
Intel indicates that GTI plan to launch an attack
Ascension นะคะ
and will soon be landing on the shore.
ไม่แน่ใจว่า เขาเริ่มไปแล้วหรือเปล่า
Remain calm
แต่
and take full advantage of the high ground to take them out.
ในความรู้สึกวิวน่าจะ เริ่มไปแล้ว
Do not fall for GTI's hollow. Engage immediately and assist Allied forces in guarding the objective.
เห็นไหม เล่นไปแล้วเป็นฝั่งนี้ด้วย โอ้ย เรากลับมาเล่น MP5 อีกแล้วนะ ใช่ MP5 วะ อ้าวเฮีย ใช่ปะเนี่ย เอ้า พูดใคร คนเดียวนะเกมเนี้ย ทำไมรู้สึกว่ามัน ทำไมเดินไกลอะ MP5 ป่ะ ถอยหลังทำไม ถอยหลังทำไม อย่านะคุณพี่ กันเอ กันเอก่อน เฮ้ย เฮ้ย ทำมาทางไหน หนูเห็นเด้ ลุกเพื่อน เพื่อน ให้ลุกอะ ก็
Die while I'm around.
เฮ้ย ใครรถ
Right there. Go get 'em.
The enemy has taken objective Alpha.
Try not to get yourself hurt, all right?
<laughs> เขาขึ้นมาแล้ว
Debris is falling on your positions.
ไม่ใช่
Remain vigilant.
มันยิงได้รวดเร็วจัง เป็น SMG 45 นะคะ
Retreat to the next sector and prepare defenses.
โอ้โห ทางงูเพื่อนขอบคุณมาก เห็นปะ เอาเพื่อนเราก็วิ่งแล้วนะ เขาใช้ โอ้โห โอ้ยตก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 ทางนี้หลัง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 เดี๋ยวขออีกที หมอเนี่ยทำอะไรอ่ะ กูกด R ไม่เลือกเลยกูมองไม่เห็น
All units, defend a key objective.
ข้างหลัง เราขึ้น B1 ก็ได้เราค่อยไป B2 แต่เราเกิด B2 เลยงงปะ หรือว่าเมื่อกี้วิวกดเลือก B2 วะท่านผู้ชม
Attacking objective Bravo
คุยกับใครอะคุณพี่ หนูเองค่ะ คุณพี่ยืนเลย เดี๋ยวถ้ามันมาเดี๋ยวหนูวิ่งมา พี่เราสักครู่ คงไม่มีใครมาหรอกมั้ง ใครมันมาปรากฏตรงนี้เนี่ย ไหนอะ อ๋อนี่ โลกโลก
Bite the bullet. You'll be fine.
นั่นมันเห็นนะมันเห็นนะเอาดีๆ
Almost got blown up.
แก โอ้ยเก่งมาจากไหนก็แพ้โอ้โอ้โอ้งง
Objective Bravo 1 lost.
ลูกนะ MP7 มันดีเหรอไอหมอ เราจะมาดูว่าหมอแต่ละคนเขาจะใช้แบบ เขาใช้ ปืนอะไรกันนะ หมอคนเมื่อกี้เขาใช้ แป๊บแป๊บแป๊บเฮ้ยไอ้เหี้ยรถ
Not lose this critical objective.
มันคานไปมันออกไปเพื่อนเพื่อนไม่รักไม่ต้องมาแคร์ไม่ต้องอ๋ออ๋ออ๋อ คนพี่คนนั้นเขาอยู่หรือเปล่าอ่ะเขาไปแล้วปะ อ๋อเขายังอยู่นะ ต้องเรียนแจ้งตำรวจว่าเขายังอยู่ เดี๋ยววิจะขึ้นไปอยู่บนนี้ค่ะ เพราะว่าบนนี้ ดีที่สุดเป็น position ที่ดี ไม่ว่าจะนั่งนั่งนิ่งๆนอนนอนวิ่งวิ่งได้หมด ตรงนี้ ป้อมนี้ เอ้าทำไมใช้อ้าวทำไมกด F ไม่ได้อะ F ดิ เขาจะต้องชอบเข้ามาจากทางนี้กัน โอ้นั้นยิงรถถังกันอยู่เนาะ เอ๊ะแล้วเราทำอะไร เอ๊ะ มีคนอ้อมมาไหม มีไหมมีอีกไหม มันจะมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม
The enemy has taken objective Bravo 2.
เข้าไปดูในบ้านนั้นก่อน ในบ้านเนี่ย โอ้ยเขามาจากทาง เออ ฉันเห็นนะว่าแกมา เราฉันไม่ได้อ๋อโอเคแตกแล้ว เดี๋ยวมันต้องเข้าซ้ายแน่เลย
The enemy has suffered minimal losses. We must remain vigilant.
โอ้โห โอ้โห my god คุณพี่ทำกับหนูแบบแรงมาก
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo 2.
ขึ้นข้างบนได้ไหม ขึ้นไปไหนอะรถเหรอ มีรถมา รถมาเข้าข้างหลัง โอ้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 เป็นไร เป็นไรอะ รถมันเล่นสนุกคนเดียวเลยนะรถอะ เดี๋ยวนะตี้เราแป๊บนึงนะคะเพื่อน ไปแล้วมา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 แล้วไปไปไป เขาเล่นสนุกของเขาคนเดียวเหมือนกันนะ คือตอนนี้ทุกคนเหมือนมานั่งมาลุมกันที่ B2 ป่ะ เพราะว่า B1 มันเสียไปแล้วอะเนาะ อ๋อ เราก็โลกใช้ย่อยนะ เอาดีๆ รถเนี่ย
Enemy is attacking objective Bravo 2.
เดี๋ยวนะ อ๋อใครโยนอะไรมา เอ๊ะอยู่ตรงนี้ หมอแนวหน้าไปอีกแล้ว หมอแนวหน้าอีกแล้ว
Taken objective Bravo 2.
เดี๋ยวมันต้องขึ้นมา อ๋อนี่ไงนี่ไง มีตัวขึ้นมาข้างหลัง นี่ ชุบตาม เดี๋ยวนะ หมอแนวหน้ามาแล้ว เอ้า โอ้ยตายตายตาย ในบ้านนี้ ทุกคน เกิดไกล
Bravo 2.
ไปตามเพื่อนดีกว่า เพื่อนทำอะไรกันอะก้องกลางก้องกึ้ง เดี๋ยวนะ เราขึ้นไปอ๋อเนี่ยตรงนี้หลงนะ เราเลี้ยวขวา เขามาข้างนอกแล้วเพื่อน ตอนเนี้ย เอานะ ว่าข้างในนี่ เนี่ย position นี้น่าจะดื้อวะ โอ๊ยเนี่ยมันอยู่ข้างในจริงๆด้วย เราเกิดกันเถอะคุณหมอ โอ้ B2 จะแตก
Our situation is severe.
โอ๊ ย
Satellite debris has hit the spire, causing severe damage.
เห็นไหม B2 มันแตกง่ายมาก
The enemy must not be allowed to reach it.
ไม่กด C1
Fall back and reform your defense in the next position.
แก๊งหมอเนี่ยขึ้นมาข้างบนหมด ละ เรามานี่เลย วิ่งสอยตรงนี้เลย เราขี้โกงได้ปะ มันมองไม่เห็นนะอันเนี้ย แต่เราเห็นตรงกันนะ แต่ลูกมันย้อยปะเอาจริงๆอะ ยิงไม่รู้ได้อะไรเสียเปล่า ไป เอามันมีคนสร้างบ้านแปลงเมืองมาแล้วเชื่อฉันว่าสร้างบ้านแปลงเมืองสัก 2ชั้นก็น่าจะโอเคนะ
Defend this sector, whatever it takes.
เดี๋ยววิวจะมารอตรงนี้นะคะ position ที่เราชื่นชอบคือตรงนี้ เขายังไม่ขึ้นมาเราก็มา preparing ก่อนเลย แต่มาแล้วนะ รู้สึก เพื่อตกใจ เอ้ยไม่มีใคร มาแล้วนะ มาแล้วเด้ มาแล้วนะเพื่อน พูดสามๆว่าเขามาแล้วนะ อะแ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 อะไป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 หนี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  เขามาแล้วเขามาแล้วเขามาแล้ว แต่ว่าถ้าเรา นั่นเพื่อนเรานะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนที่เขาจะบุก ค่ะเขามาแล้วนะเพื่อนเอาดีๆ เก่งมาก
The enemy has taken objective Charlie 2.
เพื่อนเดี๋ยวเพิ่งไปดิเพื่อนเดี๋ยวเพิ่งไปดิวะเพื่อนจะไปไหนอะเพื่อน เพื่อนเดี๋ยวเพิ่งไป เพื่อนไปแล้วเหรอ เพื่อนไปแล้ววะเพื่อนอย่าเพิ่งไปดิ
Of their forces left and is still strong.
ไอหมอนั่นรอแป๊บนึงโอ้โหเขาเอารถเข้ามา ว่าไปไหนอะ zipline เนี่ย อ๋อ ไปทางนี้ อ๋อ ไปทางไหนอะ โอเค โอเค โอเค
The enemy is attacking objective Charlie 2.
เข้าตรงนี้แล้วกัน อ๋อมองไม่เห็นนะ ตรงเนี้ย เรามา ฉันมา แกฉันกลับมาแล้ว โอ้ยตาย
Be advised, enemy troops are attacking objective Charlie 2.
เก่งมาก แก๊งสร้างบ้านแปลงเมือง แต่ว่าข้างหลังเละปะ เออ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  อ๋อ ตายได้ยังไงกันนะ ก็ตายได้ ก็เกิดไกล 4-2แล้วได้แล้วค่ะ ไปทางนี้ต้องมาทางขวา เพราะว่า งงเพื่อนชอบทำให้มันแบบ อย่าหนีดิ
The enemy has taken objective Charlie 2.
ว้า มันมาเกิดใหม่อีก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ถึงไอ้หมอนั่นแล้วเหรอ รอก่อน โอเค
Objective Charlie 2 was captured by enemy forces.
เดี๋ยวนะกด F ให้ใครต่อใครก็ไม่รู้นะ กด F ก่อน
The enemy has taken objective Charlie 1.
โอ้มองไม่ เห็ น เดี๋ยวไปช่วยทางฝั่งนี้หน่อย ว่าฝั่งนี้เขามีอะไร อ๋อฝั่งนี้เขาไม่มีอะไรนี่ โอเค ไปทางนู้น ที2เสียแล้วค่ะ
Objective Charlie 1.
กดไม่ได้
Allied forces are clearing objective Charlie 2.
เดี๋ยวนะมันมาจากตรงนี้เปล่า ใครยิงไปไหนอะ ไม่มีเข้ามาข้างใน
Be advised. Enemy troops are attacking objective Charlie 1.
ตรงนี้หรือเปล่าโอ้ย
Allied forces are engaging at objective Charlie 2.
อยู่ฝั่งนี้เหรอ ซ้ายเหรอ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหลบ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 นี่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 มาแล้ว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 
You're lucky to have me.
โอ้ย
Allied forces are clearing objective Charlie 2.
ตรงนี้มีที่หลบ
You're lucky to have
โอ้ย C1 โดนบุกแล้ว โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวนะ รถ
Be advised. Enemy troops are attacking objective Charlie 1.
โอ้ยเฮียแม่งมีแต่หมอ
Enemy transport located.
ยิงไม่โดนแล้ววะ โอ๊ยเดี๋ยวหมุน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 ปึ๊บ นะ โอ๊ยทำไมอ่ะโอ๊ยทำไมมันยังอยู่แล้วเราแบบไม่สามารถวะ
Enemy has taken objective Charlie 1.
มาแล้วนะเพื่อน
You saved my arm.
แบบนี้อ่ะ
Hold your ground and defend the fire.
โอ๊ยทำไมอ่ะ โอ๊ยเขาบุกเข้าแล้วเหรอโอ้ยตอนนี้เยอะแล้วนะได้หลายตัวแล้วนะกดผิดเมื่อกี้เขาว่าเขาเข้าน่าจะเข้าไปข้างหลังแล้วนะคะ
Position.
คือเราไป next position ได้แล้วเพราะว่า C เราเสียแล้วเดี๋ยวเราขอไป ทางนี้แล้วกัน โอเคเดี๋ยววิวไปตรงจุดที่ชื่นชอบแล้วกันนะวิวชอบจุดนี้ ไม่รู้ชอบอะไรนักหนา แป๊บนึงนะหาปุ่มไม่เจอนะท่านผู้ชม ขออนุญาต คือเราควรต้องมามุมนี้นิดนึงนะเพราะว่าเขาจะมาจากทางนี้กัน นั่น เห็นเหรอ คุณพี่เห็นหนูเหรอ แป๊บนึงนะ โอ้ยคุณพี่โอ้ยคุณพี่คุณพี่เห็นหนูมากเกินไปแล้วค่ะ คุณพี่
They've lost more than half of their troops. Maintain defensive lines.
นะเพื่อน
Almost killed me.
แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง
Try not to get yourself hurt, all right?
ไปลุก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 ตรงนี้มีหนึ่งตัว มันก็คงแบบมีน้ำโหยิงอยู่ได้จุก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 อะ คงนี้เดือดมาก
The situation is critical.
เดี๋ยวเราออกซ้ายไปเลยดีกว่า
Stand your ground. Defend at all costs.
เข้ามาถึงข้างในแล้วเหรอ แรงอยู่นะ
This is the final line of defense. Hold it at all costs.
เข้ามาถึงข้างในแล้วนะ เขาตายแล้วนี่วะ โอ้โหโวยวายทำไมว่าเขา งงที่พุทธปจิอะไรของเราคนเดียว
Sector, whatever it takes.
ฉันจะป้องกันไม่ให้ใครมาทางนี้ ซึ่ง มันคือทางนี้นั่นเอง
Artillery barrage ready.
มีใครมาไหม ไม่มีเนาะเราขึ้นข้างอุ้ย โอ้ยตกใจกันนะ ข้างล่าง
This is our last position. Secure it with all you've got.
โอ้ยก้มลงไม่ทันเอาตัวเองอะตัวเองที่เป็นตัววิวเองอะบีบลงแต่ว่า เมาส์ไม่ได้ไปด้วย
Missiles launched.
เพื่อนเพื่อนทางนู้น พละ โอ้ยเฮีย กระโดดไม่ทันอยู่ตรงนี้คุณนะโอ้ยวันนี้แบบว่ากัลยาณมิตรเยอะมาก เฮียเอ้ย It's coming. เพื่อนไปก่อนเร็วเพื่อน โอเค
The enemy's forces are dwindling. Hold the line.
Strategic beacon ready to deploy.
Won't die while I'm around.
โอ้ย มาเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวขอไปตรงนี้ก่อนนะ โอ้ย เอ้า บังคับตาย
Artillery barrage ready.
ได้หลายตัวอยู่เด้อ
Secure our last sector, whatever it takes.
งั้นว่าข้างขวาดิ อ๋อ หูสามมึงมันเกินไปเปล่า3 เม็ดติดเนี่ย
Roger that. Artillery barrage incoming.
โหมันขึ้นมาขวาว่ะ เติมเพื่อน
Destroy the fire!
ไอ้เหี้ยกระสุน กระสุน กระสุน หมูมีใครบ้างวะ โอ้ยหมอขอบคุณมาก โอ้หมอบีซีอยู่กับเรา
Artillery barrage ready.
โอ้ยโอ้ย
On their last leg, our victory is close.
หมอบีอีบอกไม่ช่วยแล้วจ้า เดี๋ยวกูถอยหลังให้ เนาะตรงนี้มันแนวหน้าเกิน
Strategic beacon deployed.
ขยับ เดี๋ยวขยับให้อ่ะ ขอขึ้นข้างบนแล้วกันแม่ง เป็นฝ่ายแบบสนับสนุนแล้วกัน
Defend with all your might. We can't let them call in any more missiles.
เดี๋ยวนะ ทางนั้น
Guided missiles launched. This is our last position.
เฮ้ย
Secure it with all you've got.
Strategic beacon ready.
อ๋อชนะแล้วปะ
Didn't break our lines. Our defensive position holds strong.
เย้แต่ว่าไม่เห็นว่าชนะหรือแพ้วะสรุป
Operation accomplished.
โอเค ฮู้ โอ้ย Best Squad เก่ง <laughs> เพื่อนแบกอีกแล้ว เพื่อนแบกเก่งสุดๆ มาโอ้ย33นะ ใช้ได้ ขอบคุณเพื่อน ขอบคุณเพื่อน โอ้โห ยกมือพนมเลยนะ ขอบคุณเพื่อนมาก ที่แบกไปถึง Best Squad ได้ ขอบคุณเพื่อนสุดๆ ขอบคุณว่ะ ขอบคุณเพื่อนมากๆเลย โอเค แล้วก็หลังจากขอบคุณเพื่อนขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม ขอบคุณที่ดูด้วยนะ แล้วก็ วิว stream เกมอื่นๆ ก็ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาดูกัน ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็พูดคุยกันได้ในFacebook นะคะ iseeview หรือว่าจะคอมเมนต์ใน เขาเรียกว่าอะไร จะคอมเมนต์ใน YouTube ก็ได้นะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนที่ติดตาม และวันนี้สวัสดีค่ะ